สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิก ของชมรมคุยเรื่องพระ คลิปนี้ก็อีกตามเคยครับ MooSanamReturn ได้นำพระแท้ๆมาให้ดูกันอีก ก็รุ่นนี้ก็ คงเป็นที่รู้จักกันนะเนาะ ว่าเป็นรุ่นช้างคู่พิมพ์เล็ก สร้างปี 26 จำนวนการสร้างก็ 9,999 องค์ เท่ากับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ก็ 9,999 องค์เหมือนกัน ครับ องค์นี้ก็ สำหรับตัวผมก็เป็นองค์ที่ 3 แล้ว เพราะว่า2องค์แรกก็ได้ขายไป องค์แรกก็เป็นพิมพ์ใหญ่ แต่ว่าไม่นิยม เพราะว่าถ้านิยมก็จะเป็นจมูกแตก แล้วอีกองค์ก็เป็นพิมพ์เล็ก ก็ ก้นไม่ได้เจาะรู องค์นี้ก็ไม่ได้เจาะรู แต่ว่า คือถึงแม้ไม่เจาะรูก็หายากครับ เป็นพระที่สร้างไม่เยอะ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ ก็พอเก็บสะสมได้ ทีนี้เราก็มาดูเนี่ย ผมก็ตีกล้องส่องดูนะ ดูว่าเห็นไหมว่าดูสานะ ดูสา ดูสนิม ของเขา แล้วก็ดูที่ การหล่อ นะ มีตกแบบ แล้วก็มี เม็ดเกินเม็ด คือครบสูตรอะนะ มีรอยตะคงตะเข็บ ครบสูตรในการ เป็นพระหล่ออะนะ แล้วดูก้นเนี่ย ตะไบก้นก็จะเป็นแบบนี้หมดนะ ลักษณะที่ขายที่ก้นนะก็จะเป็นแบบเนี้ย มีรอยตะไบเบอร์เนี้ย อันนี้จะดูง่ายนะ มี องค์นี้เป็นพระที่ดูง่าย องค์นี้ดูง่ายมากครับ ดูง่ายกว่าองค์ที่แล้วอีก นะ ตีกล้องไปแล้วก็ สวยครับ พระอยู่ในกล่อง ดูนะสาแล้ว ดูสาเนี่ย สาจะ สานี่ ดูง่าย พระองค์นี้เป็นพระที่ดูง่าย ก็ใครเห็นก็เข้าไปในเพจนี่ ใครเห็นก็ถามกันให้งมเลยครับ แต่นี่พระราคาไม่แพงอ่ะ แต่พระหายาก หายากด้วย แล้วก็ ไม่ ราคาไม่แรงเท่าไหร่ หลักพัน พันกว่าบาท นี่เราเก็บไว้ดีกว่า ผมว่าเก็บไว้ดีกว่า ก็ไม่ได้อยากขายอะไร ก็ ที่สังเกตอ่ะผมเห็นที่สังเกตนะว่า ช้างคู่เนี่ยถึงแม้เป็นพระใหม่ แต่เขาเอาเนื้อฉนวนเก่าเนี่ยเนื้อระฆังเนื้อ เอาโลหะเก่าอะโลหะระฆังอะไรพวกเนี้ย มาใส่ มาเท สังเกตได้ว่าแต่ผมสังเกตหลายทีแล้วพระสายบางคลานนี่นะส่วนใหญ่จะเนื้ออมเขียวนะ ที่ขายไป3องค์นี่ที่ขายไป2องค์นี่ก็เนื้ออมเขียวพิมพ์ใหญ่ก็อมเขียว องค์นั้นองค์แรกองค์ที่2พิมพ์เล็กก็อมเขียว องค์นี้ก็อมเขียว ส่วนที่มันมีอมน้ำตาลหรือว่าเหลืองอมน้ำตาลอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ที่ขายไปเนี่ยออกอมเขียวหมดเลย แล้วสาก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็จะมี เนี่ยองค์นี้ก็นี่เป็นรอย ประกบ รอยประกบ นี่มีขี้เบ้าเนี่ยตรงหน้าแข้งอย่างท่านเนี่ยมีขี้เบ้า ไหนไหมนะขี้เบ้า ก็สุดท้ายนี้ ก็ถ้า สมาชิกหรือเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ